จุดขายสำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือรุ่นนี้เนี่ยเขาชูจุดเด่นมาในเรื่องของ refresh rate เนาะ เก้าสิบ Hz นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าในราคานี้เนี่ยไม่มีแบรนด์ไหนเนี่ยที่ให้ เก้าสิบ Hz เลย Honor ในสุดก็บุกตลาด budget phone เรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดตัวมาทั้งหมด สอง รุ่นนะคะ รอบนี้เริ่มต้นที่ราคาสุดประหยัดเลยนะคะ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะครับวันนี้ในที่สุดเราก็ได้จับ budget phone ของทาง Honor นะคะ แต่ว่ามันมีทั้งหมด สอง รุ่นนะ จริงๆ มันมีตัวที่หลุดจับวันนี้นี่คือ X หก เอ ตัวนี้เนี่ย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่เป็นจะสูงกว่าอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึงเนี่ยคือตัวนี้อ่ะขึ้นเลย HONOR เอ็กซ์ ห้า Plus นะคะ ตัวนั้นเนี่ยจะเป็นหน่วยความจำ หกสิบสี่กิกแรมสี่นะคะ ราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สเปคก็จะตัดตัวของกล้องออกไปตัวหนึ่งนะคะ กล้อง macro อะไรอย่างนี้ หน่วยความจำน้อยกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เปิดราคาถูกกว่าเนี่ยประมาณ ห้าร้อย บาทเลยทีเดียว แล้วก็ชาร์จเร็วนะคะ ตัวนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ สิบ วัตต์นะคะ ตัวนี้จะเป็นชาร์จเร็วด้วยสำหรับ X หก เอ นะใครที่มีงบประมาณเท่าไหร่เนี่ยก็ลองเลือกสรรตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะจ๊ะ ตัวนี้นะคุณผู้ชมราคาเนี่ย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ HONOR X หก เอ ก็จุดขายก็จะเป็นแบตเตอรี่เยอะนะคะ แล้วก็ refresh rate จอสูงๆ อะไรแบบนี้ นี่คือจุดขายของเขานั่นเองนะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นจอแบบหยดน้ำแบบนี้นะคะ dew drop นั่นเองนะคะ อันนี้ก็ราคามานี้ก็ถือว่าเข้าใจได้ ในส่วนของหน้าจอนะคะ ตัวนี้เนี่ยให้ refresh rate มาที่ เก้าสิบ Hz นะคะ แต่เดี๋ยวเรามาเล่ากันไปทีละเรื่องดีกว่าว่าตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปเลยว่าด้วยราคาที่เป็น budget phone เนี่ยดังนั้นเราก็ไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันจะเล่นเกมแบบเวอร์วังอลังการอะไรเป็นมือถือที่แบบใช้งานทั่วไปอย่างแท้จริง แต่ว่าต้องการความทนทานเพราะมือถือในเครือของ Honor เนี่ยจุดเด่นสำคัญคือมันมีความแข็งแกร่งดุดันทนทานนั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้ได้ดูรีวิว HONOR เก้าสิบ ไปโอ้โหกระแสถล่มทลาย เจ็ดสิบ นี่ก็คือถล่มทลายเช่นกัน ตรงนี้เนี่ยน่าจะสร้างความมั่นใจให้กับแฟนๆ Honor ได้เยอะขึ้นนะคะว่ามันค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากๆอ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าสเปคเขาเป็นยังไงบ้างค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคุณผู้ชม HONOR X หก เอ เนี่ยขับเคลื่อนด้วยชิปเซตอย่าง MediaTek Helio จี สามสิบหก นะคะในสถาปัตยกรรม สิบสอง นาโนเมตร จี พี ยู นั้นเป็น Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ นะคะ ให้หน่วยความจำภายในมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และ แรมนั้นให้มาที่ สี่ กิก หน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้วเป็นจอแบบ แอล ซี ดี นะคะ ความละเอียดคือ เอช ดี Plus ให้ refresh rate มาที่ เก้าสิบ Hz ค่ะ ต่อมาที่กล้องหลังกันบ้างนะคะ กล้องหลังนะคุณผู้ชมตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็ตัว macro เนี่ย สอง ล้าน แล้วก็กล้อง depth เนี่ยอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลค่ะในขณะที่กล้องหน้านั้นให้ความละเอียดมาที่ ห้า ล้านพิกเซลเช่นกัน ไปต่อที่แบตเตอรี่นะคะ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะคะ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม ตัวนี้เนี่ยให้ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ และนั่นก็คือสเปคทั้งหมดนะคะของ HONOR X หก เอ นั่นเองในราคา สี่พัน บาท โอเค คราวนี้เดี๋ยวมาดูการใช้งานต่างๆมานะคะ เริ่มต้นจากชิปเซ็ตก่อน MediaTek Helio จี สามสิบหก ตัวนี้นะคะ ชิปเซ็ตอย่าง MediaTek Helio จี สามสิบหก เนี่ยถือว่าเป็นชิปเซ็ตที่ใช้งานทั่วไปอย่างแท้จริงเลยนะคะ ก็คือเน้นแบบเล่นโซเชียลเน้นอะไรแบบนี้แบบเป็นหลักๆเลย ตัวนี้รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ได้นะคะ ไม่ได้รองรับแค่ สองจุด สี่ นะ แล้วก็ตัว Play Store เนี่ยสามารถที่จะโหลดเข้าไปใช้งานได้ปกติแบบนี้นะคะ จะโหลดแอปอะไรมาก็แล้วแต่เรา แต่ว่าแนะนำว่าไม่ได้เหมาะกับการเล่นเกมเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือแม้ว่าจอจะเป็น เอช ดี มันก็พอเล่นได้แหละคุณผู้ชม แต่ว่าไม่ใช่มือถือเล่นเกมอ่ะไม่ซื้อมา สี่พัน พี่ผมเอาไปเล่นเกมอ่ะตัวนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในจุดนั้นสักเท่าไหร่นะคะ หรือถ้าจะให้นดุจพูดแบบอธิบายสั้นๆ ก็คือว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นใช้งานทั่วไปอย่างแท้จริงนั่นเองจบไหม <laughs> แต่เล่นเกมแบบถ้าเป็น สอง มิติ สาม มิติง่ายๆอย่างเงี้ยโอเคมันเล่นได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณจะไปเล่นเกม Genshin Impact นี่แล้วก็ช้าก่อนวัยรุ่นอาจจะทำไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ ต่อมาที่หน้าจอกันบ้างนะคะ จุดขายสำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือรุ่นนี้เนี่ยเขาชูจุดเด่นมาในเรื่องของ refresh rate เนาะ เก้าสิบ Hz นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าในราคานี้เนี่ยไม่มีแบรนด์ไหนเนี่ยที่ให้ เก้าสิบ Hz เลย ซึ่งก็เป็นเรื่องจริงนั่นแหละ แต่ว่าจากการที่ดูใช้เนี่ยพูดตามความจริงนะเราเป็นนักรีวิวเนาะในตัว touch screen เนี่ยแม้ว่าจะเป็น เก้าสิบ Hz ก็ตามนะคะ แต่ว่าเวลาปัดเนี่ยมันจะยังไม่ค่อย smooth มาก คือ ซี พี ยู ไม่ได้เร็วมากอะไรเงี้ยคุณผู้ชม มันก็เลยอาจจะไม่ได้ smooth เนียนตามมากขนาดนั้น แต่ก็ดีกว่า หกสิบ ธรรมดาอยู่แล้ว อันนี้พูดตรงๆ เรื่อง touch อะไรก็ใช้ได้นะคะ ถือว่าคุณภาพดีกว่าพวกจอ หกสิบ Hz ทั่วๆไปในราคาประมาณนี้ แต่ก็อาจจะไม่ได้เนียนตามเหมือน เก้าสิบ Hz ที่เราคาดหวังเอาไว้ว่ามันจะต้องแบบโหแบบ flow มากๆอะไรขนาดนั้น อันนี้ก็คือเราว่ามันแค่ดีกว่าดีกว่า หกสิบ Hz ก็แล้วกันในใน part นี้นะเป็นนักรีวิวต้องพูดแบบนี้แหละดังนั้นคนซื้อไปปุ๊บก็จะรู้สึกประมาณเดียวกัน แต่ว่าเราคิดว่าดีกว่า หกสิบ Hz ปกติแน่นอนค่ะ ไปถึงสีสันของหน้าจอกันบ้างนะ สีสันของหน้าจอรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีใช้ได้นะคะปานกลางในราคา สี่พัน บาท แล้วก็มุมมองจอต่างๆเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้เกิดแสงเงาดำมากสักเท่าไหร่นะคะเวลาที่ดูแต่ว่าสู้แสงแดดเยอะเนี่ยอาจจะไม่ไหวมากสักเท่าไหร่นะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราดูในร่มอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นอะไรนะคะ touch screen เนี่ยอย่างที่เราพูดไปตอนแรกว่าเราว่าดีกว่าที่คิดเหมือนกันตัวจอตัวนี้เนี่ยภาพรวมๆเนี่ยเราคิดว่าเป็นมือถือที่มีจอแบบปานกลางละกันนะคะใน part ของสีสันแล้วก็เรื่องของ refresh rate ต่างๆเนาะนี่คือหน้าจอของเขานะทุกคนเราให้ดูแบบในมือเราด้วยหลังจากที่เราเมื่อกี้เราดู insert ไปเนาะจะเห็นว่าตัวเนี้ยเล่นวิดีโอแบบ Full เอช ดี ได้นะคะแล้วก็เสียงลำโพงอ่าตัวเดียวจริงแต่ลำโพงแอบเสียงดีกว่าหลายๆตัวนะเอออันนี้ต้องบอกชื่นชมนะว่าลำโพงตัวนี้เสียงดีกว่าที่คิดเยอะเลย นะ อ่า สวยเนาะ ทำไมเขาสวยกันจังเลยอ่ะเด็กๆสมัยเนี้ยเนาะอ่ะนี่ก็คือภาพของตัว HONOR X หก เอ ตัวนี้นั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของกล้องถ่ายภาพกันบ้างนะคะ อย่างที่เราบอกไปว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นเนาะดังนั้นการถ่ายภาพเนี่ยคุณภาพก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ตัวนี้เป็นเลข ห้าสิบ ล้านเนาะนะไปดูตัวอย่างภาพถ่ายกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงค่ะสำหรับตัวอย่างภาพถ่ายเนี่ยเราคิดว่าสีสันโอเคนะใช้ได้โฟกัสเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เร็วมากนะคะแต่ว่าสีสันเนี่ยดีกว่าหลายๆยี่ห้อที่อยู่ราคานี้คือถ้าเกิดว่าคุณจะไปซื้อมือถือแบบ no name นะในงบประมาณ สามสี่ พันเนี่ยก็ขอให้มาซื้อที่มันมีชื่อดีกว่า อย่างเงี้ยจะดีกว่าเยอะอะถ้าเทียบกับมือถือที่ไม่มีชื่อเลยอ่ะอันเนี้ยเราว่ากล้องตัวนี้ก็ดีกว่าเยอะนะหลายๆอย่างก็ดีกว่าเยอะนะคะ สามารถถ่ายภาพบุคคลได้นิดๆหน่อยๆนะคะนะคะวิดีโอเนี่ยอัดได้สูงสุดเนี่ยคือ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะคะอันนี้ก็สามารถทำได้ โดยภาพรวมๆเนี่ยกล้องก็ถือว่าคุณภาพใช้ได้ค่ะ แต่ที่เด็ดมากเนี่ยทุกคนคือกล้องหน้าเนี่ยสวยมาก อันนี้คืออ่าอันนี้ว้าวจริง คือถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยในบรรดามือถือที่ราคานี้ทั้งหมดในในตลาดในประเทศไทย ไม่มีมือถือไหนที่มือถือราคาเนี้ยที่กล้องหน้าสู้ตัวนี้ได้เลยแม้แต่ตัวเดียว สวยมากอืมคือกล้องหน้าดีมากคุณสีผิว skin tone อะไรต่างๆ ดีมากนี่เดี๋ยวดูไปเก็บภาพมาเพิ่มแล้วอ่ะโพสให้ดูดีกว่าไป จะเห็นว่าเห็นไหมสีผิว skin tone นี่กินขาดเอาว่าถ้าถามว่าตัวนี้เด่นอะไรสุดนะเราบอกเลยว่ากล้องเนี่ยดีกว่าชาวบ้านเขาเยอะเทียบกับตัวอื่นในราคานี้ใกล้ๆกันนะทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยเออดีกว่าคนอื่นแบบเยอะมากเอาตรงๆนะถ้าแบบแบรนด์อื่นอะไรเงี้ยราคาประมาณเนี้ยเราว่ากล้องไม่ดีเท่าตัวเนี้ยตัวนี้กล้องดีหมดเลยทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะถือว่า สี่พัน บาทนะ ถือว่าดีอ่าถือว่าใช้ได้เลยสำหรับเรื่องกล้องนะคะเป็นตัวที่ชนะชูตาได้แบบเอาแบบว่ายืดอกได้อ่ะอ่าฉันกล้องสวยอะไรเงี้ยอ่ะประมาณนี้อันนี้คือจุดเด่นที่ดีมากเลยค่ะต่อมาในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะตัวนี้ก็ให้เยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องมาอีกสองร้อยมิลลิแอมเพื่อให้เกิดการแบบว่าเปรียบเทียบได้ว่าแบบ <laughs> แบตคุณ ห้าพัน แต่ฉัน ห้าพันสองร้อย อันนี้ก็ถือว่าให้มาเยอะดีแต่ด้วยตัว MediaTek Helio จี สามสิบหก อ่ะเราพูดตรงๆนะมันเป็น ซี พี ยู ที่ไม่ได้กินแบตเตอรี่อะไรเลยอ่ะ เลยย้ำว่าเลยแบตทนมากใช้งานได้นานมากนะคะอึดถึกทนสุดๆเลยแล้วก็ยังอุตส่าห์ให้ชาร์จเร็วมาที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์เอออันนี้ก็คือสิ่งที่ดีงามมากนะคะ HONOR X หก เอ เนี่ยมันเลยกลายเป็น budget phone สำหรับแบบคนที่ไม่ได้เล่นเกมนะเริ่มต้นมาแบบอ่าถ่ายรูปถ่ายอะไรไปถ่ายหน้าตัวเองให้ซื้อให้เด็กง่ายๆอ่าแบบว่าเริ่มต้นอะไรเงี้ยเราว่าถ่ายรู้เรื่องดูออกสีไม่ค่อยเพี้ยนอะไรเงี้ยคือแบบปกติกล้องราคาถูกๆจะเพี้ยนแดงนะสังเกตนะจะเห็นเลยเพี้ยนแดงแต่ตัวนี้ไม่ไม่ค่อยน้อยมากคือแบบเออกล้องดีอะไรดีจะติดอย่างเดียวว่าถ้าเกิดว่าคนมาพูดอะคอมเมนต์วันนี้ก็คงมีแต่แบบว่าพี่เล่นเกมไม่ได้หรอกมันช้าขนาดนี้แล้วก็อาจจะต้องบอกว่าเออมันก็ถูกเพราะว่าไม่ได้ทำมาเพื่อการเล่นเกมแต่ว่าทำมาเพื่ออะไรแบตเตอรี่อึดๆฮะเออแต่อีกอย่างนึงลืมพูดเลยเบานะแบตอึดกล้องสวยนะจอใช้ได้ตรงนี้เออเราคิดว่าก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีแล้วก็ที่สำคัญให้หน่วยความจำมาเยอะเลยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกคือถ้าเกิด สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สมมุตินะแล้วคุณให้มาหกสิบสี่เนี่ยอาจจะคอนิดนึงแต่ว่าเราว่าราคาเนี้ยถือว่าให้มาโอเคแล้วก็การรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตใช้ได้ Honor เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำเรื่อง network ดีอยู่แล้วนะคะนั้นก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะคะในเรื่องของ Wi-Fi เรื่องอะไรต่างๆนานานะคะดังนั้นจุดพิจารณามีจุดเดียวแหละเราคิดว่าเครื่องของรุ่นนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเร็วมากเท่านั้นเองมันเลยทำให้ตัวจอเนี่ยอาจจะไม่ได้ smooth มากสักเท่าไหร่อ่าอันนี้ก็จะแจ้งไว้ประมาณนี้นิดหน่อยแต่ที่เหลือเนี่ยอ่าเราว่าโอเคนะฮะก็คือกล้องดีนะแบตอึดอะไรถึงที่ว่ากันไปนี่แหละก็ฝากเอาไว้พิจารณาแล้วกันนะคะสำหรับ budget phone ของทาง Honor รุ่นแรกให้เราได้จับเลยนะ X หก เอ เราว่าเขาก็ทำออกมาใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะโอยาสมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย